ครับ สวัสดีครับ แหมวันนี้มากินเนื้อย่างนะครับผม กินเนื้อย่างกับช่างกรุง
เขายังต้มแต่งานแต่ต้ม
แหม
เก็บของเขาไม่หมด
นี่ครับ เนื้อย่าง เตาไฟฟ้า โอ้โห นี่ครับ <laughs> นางสองนาง ชื่อนางเหมือนกันครับ คนนี้ก็นาง คนนี้ก็นาง วันนี้นางสองนาง มานั่งด้วยกัน ก็ นั่งด้วยกันตั้งหลายครั้งแล้วแหละ แต่วันนี้ เพิ่งเอาลงครับ คนนี้นางช่างกรุง คนนี้นาง อาจารย์ชาย คนนั้น <laughs> น้องแนทลูกสาว แต่ ก็ น้องแป้ง ไปเรียนพยาบาล ไม่มีการปิดเทอมครับ พยาบาลไม่มีการปิดเทอม แต่น้องแนทเรียนนี่เป็น ผู้จัดการโรงแรม <laughs> เรียนแบบผู้จัดการโรงแรมครับ เรียนเก่งหลายภาษา เก่งหลายภาษา น้องแนทพูดได้หลายภาษานะครับ พูดภาษาจีน ญี่ปุ่น ไทย เขมร แต่เขมรพูดไม่ได้ เป็น <laughs> ลูกเขมรแต่พูดเขมรไม่ได้ แต่ฟังออก แต่ฟังออกนะครับ ฟังออกแต่พูดไม่ได้ น้องแนทก็พูดเหมือนกับคนเห็นไหมที่คนเขาชอบไปลงไงอะไรอะลง TikTok ลง Reels อะ กินกระเตียวกินกระเตียว <laughs> หนูเป็นคนไทยนะคะ วันนี้หนูมาทำพาสปอร์ต หนูทำพาสปอร์ตหนูจะได้กลับต่างประเทศแล้ว <laughs> เขาไปทำพาสปอร์ต เขาบอกว่าเขาจะกลับไปหาแม่เขา อยู่ที่ปอยเปต <laughs> เอามาครับ FC มากินเนื้อย่างด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็ฉลองครอบครัว ฉลองน้องแนทปิดเทอมครับ มาอยู่บ้าน 15 วัน แล้วก็กลับไปเรียนต่อ เหลืออีก2 ปีก็จบแล้วครับ น้องแนทอีก2 ปีก็จบแล้ว จบก็ นั้นจะไปทำงานที่ไหนถ้าจบไปที่ไปนอกหรือว่าทำงานโรงแรม
สนามบิน
อ๋ออยู่สนามบิน เป็น
ที่คิดไว้ ว่าจะไปสนามบิน
อุ้ย ถ้าสนามบิน สนามบินนี่มีคนมั่นกรวดอยู่คนหนึ่งนะ
ไอพวกนี้ไม่หนาวไอแบบแต่ไอเวียแต่
อ่ะ
เป็นไข้หวัดไง
เวียมันบ้านทะลือไอ้แต่เวีย
เป็นไข้หวัด
เออ
นี่มันเป็นไข้ตอนไปส่งน้องไปตรวจไอ้ตอนวันที่
ไม่
อืม
6อ่ะ
อืม
ไปอยู่กับมันเป็นไข้ทั้งวันกับมัน
เออ
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวไปที่นี่โรงพยาบาลเขาติดแอร์หมดเลย ไปอยู่หนาวสั่นไปหมดเลย
จะได้หนาว
แต่เวียก็ไอแหละจะไออะไรบ้านี่ไอ
กลับมาคืนมาเป็นไข้แล้วก็มา
แต่เวียก็บ้านนี่แต่เวีย
โอ้โห
นี่นะครับ ปกติจะไม่ค่อย เข้ากล้องกับผมนะแต่วันนี้เขายอมครับผมถ้าอนุญาตให้ผมถ่ายเขาได้วันนี้ <laughs>
พอสบาย
อ่ะ
มันเป็นด้วย
<laughs> เอามาเจอกับหัวล้านเสมอดื่มดีกว่า อ่ะให้เขากินเนื้อย่างไป แล้วก็ วันนี้ก็เดินทางไกลครับ เดินทางไกลไป
นางลุยเลย
อุบล ราช
เราได้อะไรมาเลย
ธานี อุบลราชธานีครับก็ไปรับ
อะไร
ลูกรับหลานเนาะ ลูกหลานสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่เราไม่ได้กิน
ก็รับลูกรับหลาน
นั่นสิไหมพ่อนี่
กลับมาบ้าน แต่
นางอยากกิน
ลูกสาวผมเรียนพยาบาลไม่มีปิดเทอมนะครับปิดก็ปิดแค่ไม่กี่วัน ก็ไปเรียนอยู่ที่จันทบุรี
ลูกผมเรียนที่ไหน
เรียนที่อุบลราชธานีครับ
จันทบุรี อุบลราชธานี
ครับ
เฮ้ยนอนนางนอน แปลกไหม
กลับสู่โหมดปกติครับผมก็เมื่อกี้ก็ให้เห็นหัวล้านเสมอลืมแล้ว
โอ้โห ใจ
<laughs> เอามาครับ FC กินเนื้อย่างด้วยกันครับผมวันนี้เป็นวันครอบครัวครับ กินเนื้อย่างกัน ก็ทุกวันนี้เขาไม่ให้มีลูกเยอะครับ ให้มี2 คนหรือคนเดียว ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยโบราณนี่ ถ้าไม่7ถ้าไม่5นี่ไม่ยอม
มันได้อะ
นี่ครับ ใส่เสื้อสีเดียวกันอีก
เขาเดี๋ยวนี้เขาไปใส่แต่ถุงมือแล้วก็ มันเลยค่อย มันก็ต้มใส่
นางสองนาง ใส่เสื้อสีเดียวกันนี่ครับ กินให้หมดนะถ้ากินไม่หมด ไม่
หรือว่าเห็นแต่ปากเรา
นั่น
เป็นบาง
ใช่ไหมกรุง กินให้หมดนะ
กินไม่หมดไม่ได้หรือ
ใช่ต้องกินให้หมด แค่นี้เองพากันกินอะไรโอ้คนเราจะกลัวอะไรอ้วนอ่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วน
ปวดทำไมก็แน่นอน
<laughs> กินได้หมดไม่ต้องกลัวอ้วน
ก็นายเนาะ
<laughs> กางเกงเคยใส่34ทุกวันนี้เหลือเท่าไหร่ ฮะ32วะนาง <laughs> เหลือ32
มึงถามนางไหนกูถามมึงก่อน
นี่นางนี้
นางนี้มันมีแต่เพิ่ม
<laughs>
ไม่มีรส
น้ำหนัก น้ำหนักน้ำหนักอะไรน้ำหนักช่างกรุงที่เท่าไหร่น้ำหนักช่างกรุงอยู่ที่60ใช่ไหม
บ้านะ ห้าเมื่อเช้าผมชั่ง51
อ๋อจากน้ำหนัก60เหลือมา50กว่า
แต่ก่อนผม ตอนผมอยู่สี่แยกอะ85
น้ำหนัก85หนักกว่าผมอีกนะ ผม75
คนตัวเล็ก85อ้วนจนผมปวดขาปวดแขนหมด
ผม75นะทุกวันนี้เหลือ <laughs> 64กินอะไรก็อร่อย <laughs> เขาเรียกว่ากินอะไรก็อร่อยใช่ไหม โอ้โหดูทำสิครับ สวยไหมน่ารักไหม
เอาพัดลมมาเนี่ยใกล้ๆไหมลูกใกล้ๆนาง
อืม
นางไม่ชอบใครนะนาง
อืม
ไม่นางชอบไหม แล้วแต่นาง
อะไรคืออะไร
ใช่ไหม
อ่ะ
ลูก
เดี๋ยวผมขอกินเนื้อย่างก่อนนะครับสวัสดีครับ
ด้วยดูมัน
ใช่